อ่ะเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาจัดสเปค AMD Ryzen อีกแล้วนะครับ อ่า ในงบ ห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับเล่นเกมจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะปล่อยแต่ Ryzen เจ็ด เนอะผมก็จะยังไม่ได้จัดสเปคหลากหลายมาก เพราะว่าเขาปล่อยแต่ตัวบนนะครับ ตัวล่างผมยังไม่รู้ว่าประสิทธิภาพมันดีแค่ไหนแล้วมันคุ้มหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะคุ้มกว่า Intel แน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวบนมันออกแนวแนว Intel Xeon สักหน่อยประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันจะเหมือนกับไฮบริดก็คือจะเล่นเกมได้ด้วยแล้วก็ render ได้ด้วย แต่มันก็ไม่ได้ดีทั้งคู่ประมาณนั้นนะครับ เอาล่ะ เราก็จะใช้ตัว R7 หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนบอร์ดเราจะใช้เป็น บี สามห้าศูนย์ นะครับ ขอเรียงราคาแป๊บหนึ่งอ่า ตัวนี้ก็ได้นะครับ ASUS Prime อ่า ซึ่งบอร์ดของ AMD นะครับ ผมว่าปีเนี้ยเขาทำออกมาสวยมาก แล้วก็ใส่ฟีเจอร์ให้แบบโคตรครบอ่ะ คืออ่านๆดูนี่คือครบมากครับ ไม่ต้องมองยังได้อะ คือบอร์ดทุกบอร์ดนี่คือให้ให้มาดีมาก แล้วก็เราจะใช้ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ อ่า ไหนๆเราก็ใช้ ซี พี ยู เทพแล้วนะครับ ก็เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ของ Zotac นะครับ Zotac ประกันยาวด้วย แรมเราก็จะใช้เป็น แรม ดี ดี อาร์ สี่ สิบหก กิกเหมือนเดิมนะครับ บัส สองพันสี่ อ่า ใกล้เคียงกับ Intel นะครับ เออ ใช่ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยมันไม่มี เอ็กซ์ เอฟ อาร์ เอ็กซ์ เอฟ อาร์ คืออะไรก็ถ้าประสิทธิภาพของ ซี พี ยู เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นถ้ามันเย็น ตัวนี้ก็มีนะครับ แต่ว่าแรงมันน้อยกว่านะครับ ส่วนตัวที่มี X ตัวต่อท้ายเนี่ยมันก็จะสามารถ overclock ได้ไกลกว่า แค่นี้เองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็มีพัดลมแถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นพัดลมสวยๆ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็ใช้พัดลมโง่ๆไปก่อนนะครับ จากนั้นก็พอเจอของที่ชอบก็ยัดๆเข้ามาเลย เพราะว่าพัดลมเขาก็กำลังค่อยๆปล่อยอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็สายน้ำจะตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า Socket AM4 เนี่ยมันจะใส่ได้กับ ซี พี ยู Cooler ตัวอื่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็จะมาพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ติดตามด้วย ฮาร์ดดิสก์เราก็ไม่ใช้นะครับ ใช้ Solid State ไปเลย สองร้อยห้าสิบ กิกนะครับ อ่า แค่นี้ก็เพียงพอต่อการเล่นเกมแล้วนะครับ เอ็ม ทู ก็เพิ่มทีหลังได้นะครับ บอร์ดตัวนี้ก็รองรับเช่นกันนะครับ อ่า แล้วก็ Raidmax Vampire แปดร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้มี แปดสิบ บวกทองนะครับ ก็อัตราการจ่ายไฟอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แทบไม่มีไฟรั่วนะครับ เพราะงั้นก็ประหยัดไฟแล้วก็ทนทานด- ดูดีนะครับ สำหรับค่าย Raidmax ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าท็อปๆเลยนะครับ ส่วนเคสแล้วก็เป็นเคสอะไรก็ได้นะครับ ก็ ห้าหมื่น เป๊ะเลยนะครับ มาดูทางผล test กันบ้างนะครับ ก็ทางผล test เนี่ยบางตัวมันก็ปรับไม่ตรงกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเกมเดียวกันแล้ว R R เจ็ด หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ทำได้โง่กว่า ไม่ใช่นะครับ คือปรับลงนิดนึงนะครับ ให้มันเหมาะกับ frame rate ที่ดีขึ้น เพราะว่า frame rate ที่ผมบอกไปมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มาดูกันที่เกม Doom บ้างนะครับ ปรับ Ultra OpenGL Full เอช ดี นะครับ เปิด Vulkan ด้วยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เฟรมนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ ส่วน Crysis สาม นะครับ Ultra เอส เอ็ม เอ เอ Low ก็คือปรับเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ Full เอช ดี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ จี ที เอ V Ultra ปิด เอ็ม เอส เอ เอ ออก ปรับ Full เอช ดี อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด เฟรมนะครับ Watch Dogs สอง ปรับ Ultra Full เอช ดี อยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ เฟรมนะครับ ซึ่งคราวนี้ผมก็ได้ปรับออปชันลงมาเล็กน้อยนะครับ ก็ทำให้ได้แต่แต่ร้อยเฟรมอยู่เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เกิน หกสิบ กันทุกเกมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ดีต่อสายตานะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันจะถือว่าคุ้มกว่าเจ้าตัวงบ ห้าหมื่นห้าพัน ที่ผมจัดไป เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันให้ frame rate ได้ใกล้เคียงกับเจ้าตัวก่อนมากนะครับ ถ้าปรับเท่ากันก็คือคุณเพิ่ม ห้าพัน เนี่ย คุณจะได้เพิ่มประมาณ ห้าถึงสิบ frame rate เท่านั้นเองนะครับสำหรับอัพเจ้าตัวนี้เป็น R เจ็ด หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่าพอได้นะครับ Watch Dogs สอง หกสิบสี่ เฟรมก็ไม่ใช่ว่าจะหากันง่ายๆนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ซับแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ